อีกในหนึ่งพึงทราบอธิบายในข้อนี้ว่าเวทนาใดที่ท่านเรียกว่าเวทนาเก่าเพราะอาศัยการบริโภคของอันไม่เป็นสัปปายะและบริโภคเกินประมาณในปัจจุบันเกิดขึ้นด้วยอำนาจกรรมเก่าเป็นปัจจัย เราเมื่อยังปัจจัยแห่งเวทนาเก่านั้นให้เสื่อมไปด้วยบริโภคอาหารที่เป็นสัปปายะและบริโภคพอประมาณชื่อว่าย่อมกำจัดเวทนาเก่านั้นเสียได้ด้วย และเวทนาใดที่เรียกว่าเวทนาใหม่เพราะอาศัยก่อกรรมคือการบริโภคที่ไม่ชอบซึ่งตนกระทำในบัดนี้เกิดขึ้นต่อไป เราเมื่อไม่ให้มูลแห่งเวทนาใหม่นั้นเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งการบริโภคชอบชื่อว่าจักไม่ยังเวทนาใหม่นั้นให้เกิดขึ้นด้วยดังนี้ก็ได้ ก็แลการถือความบริโภคชอบการละ อัตตกิลมัฏฐานุโยคและการไม่ละเลยสู่อันชอบธรรม พึงทราบว่าเป็นอันทรงแสดงครบแล้วด้วยปาฐะเพียงสองข้อนี้ ข้อว่ายาตราจะเมภวิสติความว่าภิกษุคิดว่าด้วยการบริโภคพอประมาณความเป็นไปกล่าวคือความดำเนินไปตลอดกาลนาน เพราะความไม่มีอันตรายที่จะเข้ามาตัดรอนชีวิตินทรีย์หรือจะบั่นทอนอิริยาบถจักมีแก่เรา อันหนึ่งว่าจักมีแก่ร่างกายของเราที่มีความเป็นไปเนื่องด้วยปัจจัยนี้ด้วยดังนี้แล้วเสพบิณฑบาตเหมือนคนมีโรคเรื้อรังเสพยาแก้โรคนั้นฉะนั้น สองบทว่าอนวัชตาจะผาสุวิหารโรจะความว่าภิกษุคิดว่าความหาโทษมิได้จักมีแก่เราด้วยเว้นการแสวงหาการรับและการบริโภคที่มิชอบเสีย และความอยู่ผาสุกจักมีแก่เราด้วยบริโภคพอประมาณดังนี้ในหนึ่งว่า ความหาโทษมิได้โดยไม่มีโทษต่างๆเช่นความกระสันความพร้านความอืดอาด ความถูกผู้รู้ติเตียนเป็นต้นเพราะบริโภคของที่ไม่เป็นสัปปายะและบริโภคเกินประมาณเป็นปัจจัยจักมีแก่เราและความผาสุกโดยมีร่างกายแข็งแรง เพราะบริโภคอาหารที่เป็นสัปปายะและบริโภคพอประมาณเป็นปัจจัยจักมีแก่เราดังนี้บ้างในหนึ่งว่า ความหาโทษไม่ได้โดยละสุขในการนอนสุขในการเอกเขนกสุขในการหลับเสียได้จักมีแก่เราด้วยเว้นบริโภคอาหารตามที่ต้องการจนเต็มท้องและความผาสุกโดยอิริยาบถสี่ ดำเนินไปสมประกอบจักมีแก่เราด้วยบริโภคอาหารให้หย่อนไว้สัก 4-5 คำดังนี้บ้างแล้วเสพบิณฑบาตสมคำประพันธ์ที่กล่าวไว้ว่า โยคาวจรภิกษุพึงเลิกบริโภคก่อนจะอิ่ม 4-5 คำแล้วดื่มน้ำการบริโภคเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อความอยู่ผาสุกแห่งภิกษุผู้มีตนส่งไปแล้ว ดังนี้ การกำหนดถือเอาประโยชน์และข้อปฏิบัติสายกลางพึงทราบว่าเป็นอันตรงแสดงแล้วด้วยปาฐะเพียง3บทนี้